เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะอะไรวะเจมอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน
อะไรวะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
มีอะไรพี่
อะไรวะเจม
อ่ะ
กูมาตรงนี้แม่งไม่
ทำไม
ทำไมวะพี่
กล้ากดน้ำเลยเฮีย
ทำไมวะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
น้ำตู่
น้ำตู่
มันตู้น้ำ เอาอีกแล้ว
เล่นใครไม่เล่น มึงเล่นใครไม่เล่น เล่นใครไม่เล่น คุณสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ
Szaladjunk kifelé, belőlem gondoltam egyetlen. Nem vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik mennydörög, ez tényleg szerelem.
กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในรายการ GTA ควายเครียดอีกแล้
ครับ
ใช่แล้วครับผม
ว
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
ครับ
ใครเครียดก็เป็นควายนั่นเองนะครับผม
ครับ
ควายเครียดนะครับผม
ครับ
วันนี้เราจะนำเสนอมุกเกี่ยวกับสวนสนุกนะฮะ
นะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
ครับ
Let's go man
Let's go
โย
พี่ตามผมมา
โย่
อืมอืมอืม
เฮ้ย
เป็นไรวะ
อะไรวะ
ลงเป็นไรลงเป็นไร
เฮ้ยเกลียดวะ
อะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูหน้าจอหน่อยพี่คือผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเดินขึ้นมาดิ
อ่า
เนี่ย
ทำไมเหรอ
พี่เห็นว่าจริงๆอ่ะมันไม่ควรเป็นลูกกลม
ทำไมวะ
ทำไมเหรอ
ทำไมอ่ะ
ๆจริงๆอ่ะมันควรจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
ทำไมวะ
มันเป็นลูกบาศก์
อะไรวะ
เหี้ย
โอ้ยตายสามด้วย
อะไรของมันวะ
มึงเล่นเองตบมุกเองเลย
กระทืบซ้ำด้วยนั่นมันลูกบาสเอาแก้ให้
ไม่มีใครแก้ให้กูเลย
เฮ้ยพี่ว่าแม่งทำตัวไม่ค่อยดีว่ะ
ไหน
อ่า
ทำไมอ่ะ
คนไหนใคร
เนี่ยดูดิมา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลองเยส
กำนั่นมันมายองเนส
มันมาเนาะมายอง
ไม่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ เฮ้ย ประเด็นคือที่ยิงอ่ะมาตาด
ขอโทษ
พี่เจไอ้ที่พี่ยิงไปอ่ะมันไม่ใช่มาลองเยส
เออช่างมันเถอะ
มันคือมาสแตด
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
แล้วเดี๋ยวแล้วทำไมไอ้มาลองแต่ว่ามีคนโดนเยสไปแล้วใช่ไหมตายห่าไป
เนี่ย
อะไรเหรอ
เลย พี่เห็นมันปะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
ตัว
ไหน
ขาวๆเนี่ยเหรอ
ไหนอันไหน
ไม่เห็นใช่ปะล่ะ
ทำไมเหรอ
แม่งซุ่มอยู่
ทำไมวะ
นี่มันซุ้ม
มันซุ้ม
เหรอ
โอ้
ไหนทำไมอ่ะ
โอ้อย่าไปเล่นกับมัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไหนใคร
แม่งของสูงเนี่ย
อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
บิน
ถังขยะบิน
นั่นมัน
จุ๋ย
ถังขยะ นั่นมันรีไซเคิล
เนี่ยมอไซค์เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไหนวะ
ไหนมอไซค์พี่ไม่เห็นมีเลยบอล
เนี่ย แว้น เนี่ยแว้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นั่นมันแว่น
แหวน
นั่นลอย
นั่นมันนั่น
ของกูทำไมอ่ะ
ผิดคน
นั่นมัน
ไม่ได้
โอ้
พี่
เดี๋ยว
กูเกี่ยวที่อะไรเฮ้ย
เปลี่ยนโลบ้างไหม
พี่ว่าเราใส่ไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราใส่ไม่ได้เพราะว่าแม่งแว่นตา ไม่ใช่แว่นเรา
อ๋อ
อ๋อ
ได้เหรอพี่
อันนี้แว่นตาไม่ใช่แว่น
อย่างนี้ก็ได้
<laughs>
เราใช่ปะ
ใช่ไหม
อย่างนี้ก็
อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาเหรอ ก็ได้เหรอ
ได้ใช่ไหม ก็วันนี้ผมแต่งตัวมากันพี่เจมส์โดยเฉพาะเลยนะ
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ผมใส่เสื้อกันสะทุน
น้ำมันกระสุนไอ้หนุ่ม
ไอ้สัส ไอ้
กระสุน
<laughs> กูจะทุนตรงไหนวะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เล่นกี่ทีก็หาเฮียเนี่ย
นะ
อ่า
ทำไม
ไอ้
ทำไม
พี่
ขวดสีดำๆอ่ะ
อ่า
อ่ะ
พี่เห็นแล้วพี่แบบมีอารมณ์เลยว่ะ
ทำไมอ่ะพี่
ทำไม
แม่งโค้กรู้ป่ะทำไม
อืม
ทำไม
โคแข็งป่วย
นั่นไงแม่งตัดมุกกูด้วยไง
อ่า
อ๋อ
ที่สำคัญโอ้โห
เฮ้ยแต่น้ำอันนี้อย่าไปกินนะ
ไง ทำไมอ่ะ
ไหนไหนไหน
น้ำไหนไหน
เนี่ยน้ำดำๆนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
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 เดี๋ยวน้ำอัดล้ม
น้ำอัดลม
มันอัดลม
น้ำอัดลม
เข้าคาง
กูจะอัดมึงเนี่ยที่หมาย พอเดี๋ยวตายพอ ป๊อกกี้เนี่ย
นะ
อะไรเหรอกี้
ป๊อกกี้
เออทำไมอ่ะ
ไม่เคยกินป๊อกกี้กันนะเนี่ย
อันนี้มันฮอกกี้
อ่ะ
เอาเหรอ โอ้ยอย่ายิง
เหรอ
อย่ายิง
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
ฮะ
ทำไมพี่มีอะไร
นี่มานี่มานี่มานี่ตรงนี้เราแม่งนั่งไม่ได้นะเว้ยเนี่ย
อ่า ทำไมวะ
ทำไมอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
หมานั่ง
อ๋อมานั่ง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
<laughs>
ไปนั่งนี่หนม
ไม่ใช่ม้าโอ๊ยตาย
หมันไส้ เลยว่าไง
เวลากูปวดฉี่แถวนี้ที่ไรเฮียกูไม่กล้าเข้าไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไม
ทำไมอ่ะ
ห้องน้ำ
ไม่ใช่ห้องมึง
อะไรวะ
เออ
ห้องน้ำ
โบกหน่อยดิ
กูไม่เกี่ยว
What the fuck
ไอ้เฮียถ่ายคลิปตรงนี้แม่งจะโดนจับเปล่าวะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะพี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเจมส์
มีไฟลอยอ่ะ
ไปเลย
อะไรวะ
ไฟลอยอ่ะเห็นไหมเนี่ย บนหัวเนี่ย
อ๋อ อ๋อไฟลอย
อ่า
มันไม่ใช่ไฟลอยแบบนี้
<laughs> เออมึงรู้เปล่า
อ่ะ
ว่า
อ่ะ
รถไฟอ่ะทำไมมันวิ่งถูก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมีราง
เฮ้ย
กูต้องขำบรรทัดไหน
มีรางเหรอมีราง
<laughs>
มีรางมึงมีรางไหมเมื่อกี้
เอารางสองหอนอะไรอย่างงี้ไง
มีรางเหรอ ไม่ราง
อ๋อ
เออ
ลางสังหรณ์
เออ
พี่รู้ว่าถ้าพี่เข้าช่องนี้นะเนี่ยลองปีนเข้าไปพี่เจลองปีนเข้าไป
อ่ะ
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 ลองปีนเข้าไป
อ่า
อ่า
อ่ะ
ครับ
เอาไงต่อ
เนี่ยพี่เจตัวหอมละ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ช่อง exit
ทำไม
exit
Exit
exit intermediate ไม่ละมึงไอ้สัตว์
for men ด้วย โอ๊ยต่อยกูทำไมกูทำอะไร
แถวนี้นี่แม่งไฟไหม้ยากอะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่อะพี่
รถไฟ
ไป
อ๋อรถอ๋อถ้ารถก็ไม่ดับ อ๋อโอเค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 
ที่ผายเอ้ย
เอ้ย คือรถไฟมันไม่ดีนะเว้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีราง
มีราง
อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอ
ลางอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เล่นมุกแล้วก็วิ่งนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้เล่นมุกแล้ววิ่งนะเฮ้ยรถไฟเหยียบ
<laughs> นั่นไง
ไอ้
เข้ามาแล้วฮะ
อ่ะ
พี่รู้ป่ะว่าถ้าเราอยู่ในเนี้ย เราอยู่นิ่งๆไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะตอนเนี้ยเราอยู่ในเต้น
เต้น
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 เต้นดิเต้นดิเต้นดิ
ไม่แก้เลยเหรอ ไม่มีใครแก้เลยเหรอ
ถ้าไอเนี่ยต่อยมวยอ่ะแม่งไม่ได้แชมป์แน่เลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
โดนคนอื่นแย่งแชมป์แน่เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
อะไรวะ
ชิงช้า
ชิงช้า
เออ
อ่า
อ่า
ก็เลยไม่ได้แชมป์ บอกว่าชิงช้าโดนคนอื่นตัดหน้าไว้ก่อน
อันนั้นมันต้องชิงแชมป์ไม่ใช่ชิงช้า
สัตว์ โอ้
ชิงแชมป์
มา
เฮ้ยมึงว่าตำรวจมาสวนสนุกเนี่ยมึงว่าเป็นตำรวจอะไรวะ
ตำรวจอะไรวะ
ทำไม
ตำรวจท่องเที่ยว
ตำรวจท่องเที่ยว
แล้วไงต่อ
อ่าใช่
อ่ะก็ท่องเที่ยวไง เฮ้ย
มึงเลิกต่อยมันได้ไหม มันตายไกล
มึงจะต่อยเขาทำไม
ไหนไหนไหน
เนี่ยไอ้ข้างหน้าเราอ่ะ
อ่า
ไอ้นี่แม่งไม่ชอบซื้อนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่งกะเช่า
กระเช้า
เจ้าเฮ้ย
โอ้กะเช่าเลย ไม่ซื้อเลยนะเช่าอย่างเดียวเลยไม่กะเช่ากะเช่าเหรอ
พอตาย เดี๋ยวตายไง
เราจะรวยแล้วเนี่ย
ทำไม
ทำไม
ทำไมหรอ
อ่ะ
เจอต้นกระบองเพชร
กระบองเพชร
กระบองเพชร
เออ
กระบองเพชรตรงไหนวะ
เดี๋ยวกูเกี่ยวอะไรกูก็
ชิงช้านี้แม่ง สูงว่ะ
อันไหนอีกอ่ะ
เนี่ยชิงช้าเนี่ยมันสูง
เออมันก็สูง เออสูงไหม
ทำไม
แม่งชิงช้าสวรรค์
สูงมากเลย
มันสูงอยู่แล้วไม่ต้องเล่นก็ได้
พี่
สูงอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะอะไรวะเจมอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน
อะไรวะ
อะไรอะไรมีอะไรพี่
เฮ้ย
อะไรวะเจม
อ่ะ
กูมาตรงนี้แม่งไม่
ว่าไง
ทำไมวะพี่
กล้ากดน้ำเลยเฮีย
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำตู่
น้ำตู่
มันตู้น้ำ
เอ้ย
เอาอีกแล้ว
เล่นใครไม่เล่น มึงเล่นใครไม่เล่น เล่นใครไม่เล่น มึงสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคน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 มานี่ทุกคนมานี่เฮ้ยทุกคนทุกคนมานี่ดิทุกคน
สองรอบแล้วนะ
อะไรพี่มันมีอะไรอีกแล้ว
พี่ว่าพี่เจอตัวในฮอนว่ะฮีโร่ในฮอนว่ะ
อีกแล้ว
ตัว
อะไรวะ
เหรอ
อะไรอ่ะ
เออ
ฮะ
อะไร
แฮมเบอร์เกอร์
นั่นมันแฮมเมอร์ส
นั่นมันแฮมเมอร์สตอ
แฮมเบอร์
ตอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแถวนี้แม่งมาร้านเนี่ย มีแต่
อ่ะ
อ่ะ
คนบอกเบอร์กัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
แฮมเบอร์เกอร์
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 หงายเลย
อ๋อแม่งเบิกไอ้เหี้ยแม่งให้เบอร์แล้วแบบเกอร์เลยใช่ไหม
เออ
เกอร์เลย
เกอร์เลย
กระทืบศพซ้ำได้ไหมเนี่ย
เออเอากระทืบ
งั้นกู
เดี๋ยว
ศพแล้วนะ
พี่
ทำไมเหรอ
อะไร
นี่มันตู้ฮอร์โมนนี่หว่า
อะไรวะ
ตู้ฮอร์โมนอะไรวะ
อะไร
ตู้สไปซ์
นั่นมันสปลา
ตู้สไตล์
โอ้ยยาจะตายแล้ว
มีใครมีมีดโกนป่ะ
ทำไม
ไม่อ่ะ
รถนี่แม่งขนเยอะ
ไหนบอกไม่เอามาเล่นมุกไหนบอกไม่ได้เอามาเล่นมุกไงนี่มันรถซาเล้งไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยขนอะไรเกิดในที่ลับวะ
ขนอะไรอ่ะ
ขนอะไรอ่ะ
ฮะ มึงรู้ไหมขนอะไร
ขนอะไรอ่ะ
เลย
ขนอะไรอ่ะ
ขนยาบ้าไงสัตว์
ไป
เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ตำนาน
ทำไมชอบหาเรื่องให้แชมป์โดนยิงทุกครั้งเลยวะไอเนี่ยฮะ
มุกในตำนาน
ฮะ ฮะ กูว่าได้ติดคุกกันนานๆเลยเนี่ย
พี่ว่าพี่เจอฮีโร่ในฮอนอีกแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
อะไรเหรอ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
อะไร
แซ
ไหน
นี่ไหน
นเวด
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหน
แซนเวด
นั่นมันแซนด์วิช
แซนด์วิชโอ้โห
มันไม่ใช่แซนด์วิชด้วยอันนี้มันฮอทดอก ไอ้บ้า
ไอ้เจมอะไรวะเจม
เฮ้ยดูดิ
อะไรวะ
อะไรวะ
ทำไมบ้านหลังนี้แม่งไม่โดนจับวะ
ทำไมวะ
ทำไมวะพี่
ฉี่ม่วง
สีม่วง
ฮะ
ฮะ
นี่ก็เข้าตารางตลอด
เฮ้ยทุกคนมานี่ดิทุกคนมานี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันก่อนดิอะไรวะงงฟังไม่ทันเมื่อกี้
ฉี่ม่วงเนี่ย
ฉี่ม่วง
มันโผล่ด้วย
จีม่วง
ฉี่ม่วง
ไม่พากูเข้าตารางตลอด
ทำ ไมบ้านนี้ไม่โดนตำรวจจับวะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะพี่
แม่งติดดาว
ติดดาวอ่ะโอ้ย
เห็นปะ
ไ
อ่า
อ่าทำไมพี่
ทำไม
อ้ธงนี่แม่งดินน้ำลมไฟว่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
วะพี่
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ธงชาติ
นั่นมันธงชาติ ชาติไหนล่ะ ชาติเขาเลิก
ไม่ใช่ธงชาติ ธงชาติไหมล่ะโอ๊ยกูตายอีกแล้ว
เฮ้ยเจม
เฮ้ย
ทำไม
มีอะไรวะเจม
ถ้าแข่งอะไรกันตรงเนี้ยไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะเว้ย
ทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
วะ
อ่ะ
เสมอ
นั่นมันสมอ
นั่นมันเสมอ
เนี่ยมัน
หมอยาเหลือตายพอ ไปอีกแล้วครึ่งหลอดกูเลือด
ทุกคนมานี่ดิ
อะไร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 
ทำไม พี่
โอ้โหแม่งเขินว่ะ
อะไรพี่
ทำไมอ่ะ
โดนล้อ
โดนล้อพี่เอามา
โดนเหรอ โดนเหรอ
กูไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูตาย
พี่เอารถมาใช่ไหม
ทุกคน
อะไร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 
ทำไมวะพี่ไหนมีอะไร
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิ
อะไรอะ
ไหน
ระวังหน่อยนะระวังหน่อยนะ
ทำไม
ทำไม
ถ้าเกิดเหยียบไปแล้วแบบพลั้งพลาดมาแล้วแบบลื่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บาสเกตบอร์ด
บาสเกตบอล
บาสเกตบอล
โอ้โห
แค่นี้ก็เอาเหรอ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอุ้ยวืดชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยพันหลอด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 
ฮะ
พันหลอดอะไรวะ
อะไรพันหลอด
อะไรพันหลอด
สูบมา
โหนี่ก็
แม่งไปคุกตลอด
ไป
หายเอ้ย
นี่มึงนักเล่นมุกใส่คุกเนี่ยเหรอ
สายคุกเนี่ยไปไฟลงไฟลงไฟลอยไง ตูมแม่งเลยหมดโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
นี่ทุกคน
ทำไมครับพี่มีอะไร
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
โอ้โห
วะ
ไม่อะไร ไม่
แหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่นี่แบบฟินเลยอ่ะฟินอ่ะ
ทำไม
ทำไมวะ
ทำไม
ครับพี่
ฟินเลย
ทำไมอ่ะ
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 มันโมก
มันโค้งไม่ใช่โมก
โอ้โห
โอ้โห
ฟินเลยวะแม่งลามหืน
โอ้โห
นั่งเล่นอะไรอื่นๆกันอีกแล้ว อุ้ยเสียวแนวบินตลอด
เฮ้ยตัวนี้แม่งเล่นกล้ามเปล่าวะ
อะไรวะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอออะไรวะ
เนี่ยเนี่ย
ไหน
ไหนตัวไหนตัวไหน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
ปลาบึก
ทำไมเหรอ ปลาหมึก
น้ำมันปาก
โอ้ยโอ้ย
วะอันนั้น มันปลาหมึกมันปลาหมึกมันปลาหมึก
มันปลาหมึกเข้าใจไหมเข้าใจไหมพี่เจมส์เข้าใจไหมมันปลาหมึกไง
นี่ไงเตะศพเตะศพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมึง
อะไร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 
ทั้งหมดเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงเฮ้ยนี่เหมือนแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะ
ถอนหายใจเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมาถอนหายใจ
เหมือนไม่ค่อยมั่นใจเลย
เฮ้ย
ไหนวะ
ว่า
ทำไมร้านนี้ขายของมาโดนจับวะ
ทำไมวะพี่
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
มันขายไอซ์
มึงตลอดเลยนะไอ้ตลอดเลยนะ
น้ำมันไอ
จะให้เข้าคุกได้ไหม
อะไร
ไอสกี
ไอศครีมไหนวะไอศครีม
มึงตลอด ไอ้
เป็นไงป้ายเป็นไงเขียนบอก
นี่ไงไป
อ๋อไอ
เฮ้ยพี่อย่าไปโดนอย่าไปยืนใกล้มัน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนป้าย ไม่ใช่กู
สักหมัด สักหมัด
แล้วกูเกี่ยวอะไร
มึงผิดคน
เอ้ยอันนี้มันท่าเรือทหารเปล่าวะ
เฮ้ยอะไรอะไร
ทำไมวะ อะไรเจมอะไรวะ
อะไรนะอะไรนะพี่ เฮ้ยพี่อะไรนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เจมอะไรนะเจม
เนี่ย อันนี้มันท่าเรือทหารนะเปล่าวะ
ทำไม
ทำไมเหรอ
ทำไมอ่ะ
วะพี่
กูไม่เห็นมีร้านส้มตำเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทหารเรือเขาห้ามขายส้มตำเว้ยรู้ไหมทำไม
เพราะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
สักกระเบือมันจะยันเรือรบไงที่ไหน
อ๋อ
สักกระเบือยันเรือรบมันยันเรือรบไง
เรือรถ
ตายเลย
ตายเลย
ยันเรือรบยันเรือรบไง
อะไร
โตอายุขนาดนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้วะ
ทำไม
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
วะพี่
ลูกศร
นู่นสินะ
ฮะ อะไรนะ คืออะไรวะ
นี่แหละ
นี่ไงหันไปดูนู่นเนี่ย
อ่า
อ่า
โตขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไม
อ่ะ
ต้องให้ลูกศรเนี่ย
อ่ะ
โอ้ย
ทำไมต้องให้ลูกศร
อ๋อ
มึงฆ่ากันอีกแล้วโอ้ย เฮ้ย
อะไร
อ่ะ
พี่ดูพี่หันมาที่ผมดิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หันมา
อืม
อ่ะ
อ่า
พี่รู้ป่ะตอนเนี้ยผมอ่ะกำลังยืนอยู่บนคอมพิวเตอร์แอร์
คอมพิวเตอร์แอร์
ทำไมวะ
อ่า อ่า
ไม่ตบจริงเหรอ
อ่ะ <laughs> แต่มันคอมเพรสเซอร์แอร์
<laughs> โอ้ยหงายท้องเลย
กลางกระบาลเลยสาย
ไป
พี่ว่าพี่เห็นฮีโร่ในฮอลอีกแล้วว่ะ
อ่า อ่า
<coughs> เห็นอะไรอีกวะพี่
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเคน
นั่นไง
กูว่าแล้ว เคนไม่จะครบทีมแล้วเนี่ย เรามีอะไรมาบ้างแล้วนะเอ้ยเรามีอะไรมาบ้างแล้วนะมีมูนควีนมีแซน
หนมไอ้พวกนี้แม่ง สำส่อนว่ะ
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
แม่งวิ่งล่าน
อันนั้นมันวิ่งพลาด ไอ้บ้า
ทุกคนมานี่ดิทุกคนมานี่ดิ
อะไรวะ อะไร
ทำไมพี่มีอะไร
โอ้โหพี่อยู่ตรงนี้แล้วแบบพี่ save ข้อมูลได้เยอะเลยว่ะ
ทำไมวะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่
เรามองไปข้างบนเดี๋ย
อ่า
ทำไมอ่ะ
อ่า
พี่มีแฟลชไดรฟ์
แปดได
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แปดได
แฟลชไดรฟ์เหรอ
แปดได
อ่า แฟลชไดรฟ์
แปดไดอะไรวะ
แฟลชไดรฟ์
มึงไม่แก้ให้เป็น flashlight ไหนสัส
แปด
โอ้โห
ไม่รู้เว้ยหาย
มึงไม่แก้เป็น flashlight
กูก็นึกว่าสไลด์
กูไม่รู้
เดินแถวนี้ต้องระวังให้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มีแม่งมีตะปู
ประตู
กูเงือบ
มันทำนิสัยเหมือน
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
พี่เจอ่ะดูดิ
อะไรวะ
เนี่ยแม่งชอบดันป้อมมากเลยเนี่ย
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดดลิฟ
เดดลิฟ
กูไป
โอ้
กูไป
ย
ก็สำหรับวันนี้ <laughs> พวกผม4คนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมยิงกันเองแม่งเลยเอ้ย
สวัสดีครับ เอาละฮะส่วนวันนี้พวกเราก็ขอบ๊ายบายไปเพียงเท่านี้นะครับผม
บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
ครับ
ใช่ครับผมถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดชาแลแห่ด้วยนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอฝากอะไรหน่อย ขอฝากอะไรหน่อยขอฝากอะไรหน่อย
อะไรวะแชร์เลย
ฝากอะไรฮะ
มีน้องๆหลายคนถามมาว่าเพลงปิดคลิปพี่เจเพลงอะไรนะฮะ
อ่า
อยู่ใต้ description ครับผมไปแปะเอาบังคับพี่เจให้นี่ละ
ครับผม ถ้าเกิดไม่มีแสดงว่าลืมใส่นะฮะโอเคฮะตาม
นะฮะ
ผม
นั้นบาย
บ๊ายบายครับผ
<laughs> บ๊ายบายจบจับ
ม